กำหนดให้รูปสามเหลี่ยม ABC น้องไฮไลท์คำว่าสามเหลี่ยม ABC แล้วก็ในโจทย์เป็นตรีโกณเฮ้ย ถ้าเป็นสามเหลี่ยม ABC เนี่ยแล้วมีตรีโกณมาเกี่ยวข้องเนี่ย มันเรื่องสามเหลี่ยมประยุกต์ มันคือเรื่องสามเหลี่ยมประยุกต์ หลักการคือแบบนี้ เขาจะให้สามเหลี่ยมมา แล้วน้องก็จะมีมุม A มุม B แล้วก็มุม C ด้านตรงข้ามมุมจะเป็นตัวพิมพ์เล็กด้านตรงข้ามมุม A จะเป็น A เล็ก ตรงข้ามมุม B จะเป็น B เล็กตรงข้ามมุม C ก็จะเป็น C เล็ก นี่คือหลักการสามเหลี่ยมประยุกต์ ซึ่งหลักการสามเหลี่ยมประยุกต์เนี่ยพี่รู้ได้ไงว่าเป็นสามเหลี่ยมประยุกต์นี่ไง ให้สามเหลี่ยม ABC มาและให้ค่าไซน์มาเป็นตรีโกณกับสามเหลี่ยมมันคือสามเหลี่ยมประยุกต์ สามเหลี่ยมประยุกต์เนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะเอาไว้หาด้าน หามุม แล้วก็หาพื้นที่ แต่ข้อนี้พี่จะไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับพื้นที่เพราะว่าเขาไม่ได้ถาม เราจะคุยกันถึงด้านกับมุมซึ่งไอ้เจ้าสามเหลี่ยมประยุกต์เนี่ยมันจะมีกฎหลักๆ2กฎก็คือกฎไซน์กับกฎคอส เอากฎไซน์ก่อน กฎไซน์มีการท่องว่าไซน์ A ส่วนด้าน A เท่ากับไซน์ B ส่วนด้าน B และเท่ากับไซน์ C ส่วนด้าน C ซึ่งข้อนี้สิ่งที่โจทย์ให้มา แม่งให้กฎไซน์มา ใช่ไหม ไซน์ A มึงต้องเป็นด้าน A ไซน์ B มึงต้องเป็นด้าน B ไซน์ C มึงต้องเป็นด้าน C แสดงว่าด้าน A มึงคือ 4 ด้าน B มึงคือ 5 ด้าน C มึงคือ 6 แสดงว่าเขาให้ด้านมา 3 อันแต่ให้มาอ้อมๆในรูปกฎไซน์ แล้วถามหาค่าคอสเฮ้ยพอถามหาค่าคอสอะยังไงก็ต้องทะลึ่งกฎคอสอยู่แล้ว หรือน้องจะเรียกว่าโคไซน์ก็ได้แต่พี่เรียกว่ากฎคอส กฎคอสจริงๆมันมี3สูตรแต่ถ้าเขาถามหาคอส A จะมีแค่สูตรเดียว ถ้าถามหาคอส A เราจะเอาด้าน A ขึ้นเป็น A กำลังสอง และเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสอง และลบ 2bc และคูณด้วยคอส A น้อง HW บอกแจกคะแนนมากข้อนี้จริงถ้าใครจำกฎไซน์กับกฎคอสได้อะแบบ นั่นแหละ นั่นแหละ แบบที่พี่บอกเลยนั่นแหละ พี่แล้วถ้าเขาถามหาคอส B ล่ะสมมตินะเขาถามหาคอส B น้องก็เอาด้าน B ขึ้นมันก็จะเป็น B กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก C กำลังสองลบ 2AC แล้วก็คูณกับคอส B เฮ้ยพี่ถ้าเขาถามหาคอส C ล่ะน้องก็เอาด้าน C ขึ้นก็เป็น C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองลบ 2AB แล้วก็คูณด้วยคอส C อ่ะทุกคนจดไปให้หมด แทนแล้วตอบเลย เนี่ย5คะแนน เราได้แล้ว แต่สำหรับพี่คือถ้าข้อไหนที่แบบพี่ทำสำหรับพี่นะ พี่เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจไงถ้าตอนที่สอบนะ ถ้าข้อไหนพี่ทำแล้วรู้สึกว่ามันแทนแล้วมันตอบเลย พี่จะทำสองรอบ เพราะว่าอะไร อันดับแรกแม่งเป็นเติมคำถ้าพี่คิดเลขผิดแม้แต่นิดเดียวอะไปเลย5คะแนน A เป็นเลข4 4กำลัง2 16 B น้องเป็นเลข5 5กำลัง2น้องได้25 C เป็นเลข6 6ไปกำลัง2น้องได้36แล้วก็ไปลบ2 B คือ5แล้วก็ C คือ6แล้วก็คูณกับ cos A เป็นลักษณะนี้ น้องก็เอาลบ2คูณ5คูณ6คูณ cos A มันจะเป็นลบ60 cos A จะจบแล้วข้อนี้25กับ36ถ้าพี่บวกเลขไม่ผิดก็จะกลายเป็น61แล้วฝั่งนี้เป็น16ตอนพี่ทำพี่ก็ย้ายลบ60 cos A อ่ะให้มาเป็นบวก60 cos A แล้วก็เอา16มาลบ61น้องจะได้61ลบ16ขอตั้งแป๊บนึงนะไอ้นี่11ไอ้นี่5เหลือเลข4เหลือเลข5น้องจะได้45แล้วก็เอา60ไปหารแสดงว่า cos A ที่ได้น้องจะตอบ45ส่วน60แม่ที่หารได้พี่นึกถึงเฮ้ยแม่15ป่ะ15 3 45 15 4 60 3ส่วน4น้องตอบเลย 0.75 เนี่ยเติมคำ 0.75 ประมาณนี้ใครรู้เรื่องพิมพ์เลข5ให้พี่หน่อย
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต alevel เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,650 บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้ง 2 คอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ 6,550 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ mat_daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน